โอเคครับท่านผู้ชมก็สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราหายหน้าหายตากันไปนานเนาะซึ่ง ผมเนี่ยสาเหตุที่ผมหายไปนานเนี่ยก็คือผมเนี่ยไปทำธุระแล้วก็เสียงแหบนะครับก็เลยไม่ได้อัดคลิปอะไรลงมาให้คนดูนะครับแล้วก็ไม่สามารถโพสต์หรือว่าบอกคนดูได้นะครับเนื่องจากผู้ติดตามผมเนี่ยยังไม่ถึง หนึ่งพัน นะครับก็พยายามกดอะไรให้กันด้วยแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้แต่ที่ปกคลิปผมได้บอกไปวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ไต้หวันนะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ของไต้หวันซึ่งเป็น combo จินกับมิซึอินะครับแล้วไม่มีเซนเตอร์กับ Power Forward ด้วยนะครับแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับแต่ตอนนี้ผมอัปเดตข่าวก่อนท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นหลายคนแล้วเนาะ ก็คือมีข่าวออกมาเอ่อข่าวที่ว่าอะไร ตัว ใหม่เข้ามาก็คือฮาเซกาวะนะครับก็คือเข้ามาแล้วตรงนี้ก็ผมไปดูมาก็รู้สึกว่าจะใช้ไม่เกิน เออ สองพัน คูปองนะครับหรือว่าประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับแล้วถ้าเกิดเราเติมโปรโมชั่น ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะมีเติมอันนี้ใช่ไหมแปดร้อยเก้าสิบเก้านะครับก็ได้นะครับแปดร้อยเก้าสิบเก้าซึ่งตอนนี้ก็เก่งมากๆเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มอันนี้เลยซื้อมาแล้ว แพ็กสุ่มแบบใช้เพชรซื้อเจ็ดร้อยเพชรมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า กดไปเลยสิบทีของมันแน่อยู่แล้วไป เอาไม่ติดเอาไหม ก็เหี้ยแล้วครับไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับเตรียมใจมาอยู่แล้วท่านผู้ชมเห็นนี่ไหมคือผมได้อันนี้มาคือผมล็อกอิน ไอ ดี ไก่ไปเนี่ยเห็นไหมเวลสิบแปดเนี่ยเห็นไหมผมล็อกอิน ไอ ดี ไก่อันนี้ก็จะเป็นข่าวเหมือนกันนะครับคือผมล็อกอิน ไอ ดี ไก่แล้วเข้ามาแล้วมันมีของ return ไปซึ่งอันนี้มันมีหีบเลือกผู้เล่นเลยนะครับคือผมผมคิดว่าอันนี้เนี่ยคือมันเป็น เอ่อ ถาวรเลยนะเนี่ยเรื่องฮานากาตะกับ เอ่อ เอ่ออะไรล่ะลุคคาวะนะครับคือมันเป็นถาวรเลยนะครับอันนี้คือแบบ คือใครเลือกไอ้ ลุคคาวะนี่ผมไม่รู้ว่าจะเลือกเพื่ออะไรนะครับเออเห็นเห็นหลายคนเขาโพสต์กันในกลุ่มนะ คือเขาถามว่าควรจะเลือกลุคคาวะหรือฮานากาตะดีครับแล้วจะเลือกลุคคาวะเพื่ออะไรล่ะครับรู้ว่าฮานากาตะมันแพงกว่าก็เลือกฮานากาตะดีครับ แล้วมันมีเทสึยะด้วยนะครับแล้วแล้วแต่จะชอบแล้วกันเนาะซึ่งเข้ามาวันแรกก็จะได้บัตรฝึกซ้อม skill คูณสามร้อยนะครับคือแบบว่ากลับมาแล้วแบบว่าโหดเลยอ่ะเออ โอเคเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวเขาไปดูในเอ่อเกมกันเลยดีกว่าไป โอเคครับท่านผู้ชมก็ตัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันว่าจะแบนอะไรก่อนครับโอ้โหฝั่งแดงเราแบนมากิไปแล้วนะครับ แล้ว เอ็ม จี เราหรือว่าฝั่งน้ำเงินเนี่ยจะแบนอะไรครับโอ้แบนมิยามัสุไปแล้วครับ โอ้ถือว่ามากิและมิยามัสุนี่เป็นตัวที่ เซิร์ฟไต้หวันนี่แบนบ่อยมากๆเลยนะครับคือเป็นตัวที่ผมมองว่าเป็นตัวโกงเลยนะสำหรับเซิร์ฟไต้หวันณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าฝั่งแดงแล้วเนี่ยจะหยิบตัวอะไรมาเป็นตัวแรกครับโอ้หยิบเป็น มิซึอิมานะครับเป็นมิซึอิร่างสองนะครับแล้วมาดูว่า เอ็ม จี เราจะหยิบตัวอะไรมาครับโอ้ ฮานากาตะกับซากุรางิร่างสองมาครับ โอ้โหนี่เขาหยิบร่างสองของเซิร์ฟไต้หวันมาทั้งสองตัวเลยนะครับที่มีอยู่ณตอนนี้นะ เอ้ายังไงครับจังหวะนี้ จินกับเซนโดว่ะ เฮ้ยนี่ผิดคาดมากเลยครับตอนที่ เฮ้ยนี่ผิดคาดมากเลยนะผมนึกว่าจะเป็น แบบเซนโดหรือว่าแบบ เซนโดอาคางิเซนโดจุนอะไรอย่างนี้มานะครับแต่เป็นจินกับเซนโดเฉยเลยครับ แล้ว เอ็ม จี เราเลือกฟูจิมะมานะครับอู้แต่ตอนนี้ผมยังงงกับ line up ของฝั่งแดงมากๆเลยครับเขาไม่มีทั้ง power forward แล้วก็ไม่มีทั้ง เอ่อ center เลยนะครับคือแบบว่า งงมากเลยครับ line up นี้แต่มาดูกันครับไม่มีอะไรแน่นอนได้ครับ line up แบบนี้อาจจะชนะได้ก็ได้ครับ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ไม่แน่นะครับทีมแดงเราเนี่ยอาจจะชนะก็ได้นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าทีมแดงเนี่ย ชื่อทีมเขาอ่านยังไงครับเป็นภาษาจีนเนาะแล้วก็ไม่รู้จะออกเสียงออกหรือเปล่านะครับถูกหรือเปล่านะ โอ้เราอยู่ที่สนาม เอ่อ รู้สึกว่าจะเป็นไคนันนะครับรู้สึกว่าจะเป็นสนามไคนันนะถ้าจำไม่ผิดโอเคมาดูจังหวะนี้ใครจะจำบอลได้ครับโอ้โหซากุระงิขึ้นเดี่ยวๆเลยครับเซนโดบอกกูไม่ชู้กูก็ไม่โดดเลยละกัน แล้วบอลอยู่ที่ฟูจิมะโอ้โยนให้โอ้โหโดนตบไปครับฮานากาตะเราเซนโดเอาแล้วไงครับเซนโดลูกนี้ โดนตบเฉยเลยครับฮานากาตะ แล้วมาต่อกันที่ เออเซนโดคืนมามิซึอิคืนเซนโดเซนโดเจลลี่ layup ลูกนี้ลงไปครับ เฮ้ย เอาแล้วไงครับทีมแดงเราได้สองแต้มก่อนเฉยเลยครับผิดคาดจัดครับแล้วฟูจิมะหลอกมาให้ซากุหลอกมาฟูจิมะ ฟูจิมะหลอกมาให้ฮานากาตะ ฮานาส่งคืนฟูจิมะฟูจิมะให้ซากุระงิชูลูกนี้โดนรบกวนแดงไม่ลงครับอู้แล้วเซนโด rebound ได้ด้วยครับ เอาแล้วไงครับแล้วตอนนี้บอลอยู่ที่เซนโดครับเซนโดหลอกมาลูกนี้แล้วยังไงครับโอ้โหโดนตัดบอลไม่ได้ฟูจิมะ ฟูจิมะยังไงครับฟูจิมะชูลูกนี้โดนรบกวนไม่ลงครับแล้วโอ้โหซากุระงิ rebound ได้เลยครับแล้วฟูจิมะสามแต้มลูกนี้ยังไงครับไม่ลงครับ แล้วโอ้โหฮานากาตะ tap in ลูกนี้ลงไปครับ โอ้โหถือว่า แต้มที่สองนี่ถือว่าเดือดจัดครับเพเมื่อกี้นะครับแล้วยังไงครับเซนโดโดนชนแต่มิสี่ได้อยู่แล้วเซนโดหลอกมาแล้วหลอกมาอีกที แล้วยังไงครับบอลอยู่ที่จินคืนเซนโดมาเซนโด fadeaway ลูกนี้ ลงไปครับโอ้โหเอาแล้วไงครับขึ้นนำแล้วครับทีมแดงเรา แล้วตอนนี้บอลอยู่ที่ฟูจิมะฟูจิมะชูลูกนี้ไม่ลงครับโอ้ยแล้วยังไงครับ โอ้ยเมื่อกี้เหมือนจะเป็นซากุระงิใช้ท่า tap in ของเขาลงไปนะครับ แล้วมันอยู่ที่มิซี่มิซี่เซนโดเซนโดหลอกมาให้จินชูลูกนี้โล่งๆเลยหรือเปล่าโอ้โหเอาแล้วไงครับ ทีมแดงเราเปิดสามแต้มมาแล้วครับโอ้โหโดยจินนะครับลูกนี้ แล้วมันอยู่ที่ฟูจิมะครับฟูจิมะหลอกมาลูกนี้ให้ซากุโดนตบไปครับเอาแล้วไงครับแต่ฟูจิมะเก็บบอลได้แล้วหลอกมาให้ให้อานากาตะอานากาตะมาที่ซากุซากุคืนฟูจิมะฟูจิมะชูลูกนี้โล่งๆไม่เหลือครับโอ้โหถือว่าโยกเข้าในมาลูกนี้สวยมากครับฟูจิมะ แล้วบอลอยู่ที่จินครับ จินมามิซิอิมิซิเซนโดเซนโดหลอกมามิซิมิซิเซนโดเซนโดหลอกมาแล้วส่งให้มิจิมิจิ ulti ลูกนี้ถอยลงโอ้โห ถอยหลังสอง step แล้วก็ชูตไปครับ ถอยหลังสอง step นี้รู้สึกว่าผมจะตั้งชื่อให้เป็นหน้าด้านชูตนะครับคือแบบโคตรจะเหี้ยครับท่านี้ แล้วบอลอยู่ที่ฟูจิมะครับฟูจิมะสามแต้มพรุ่งนี้ลงลงลงหรือเปล่าไม่ลงครับแล้วยังไงครับซากุ rebound ได้บอลอยู่ที่ฟูจิมะชูตลูกนี้ไม่หลอกครับหลอกครับแล้วบอลอยู่ที่ฟูจิมะฟูจิมะชูตลูกนี้ไม่หลอกแล้วครับแต่ไม่ลงครับแล้วโอ้โหฮานากาตะ tap in ลูกนี้ลงไปครับ โอ้ถือว่าเรื่อง rebound ใต้แป้นนี่ถือว่าทีม เอ็ม จี เราเหนือกว่าชัดเจนนะครับเพราะว่าดูจาก line up นะครับ แล้วบอลอยู่ที่มิซี่โอ้หมุนมาสอง step แต่ไม่ชูตครับแล้วคือมิซี่มิซี่มาโดนชนคืนจิน จิน ulti ลูกนี้โดนหรือเปล่าไม่โดนตบครับแล้วโอ้โหสามแต้มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถ้าไม่โดนตบลูกนี้ เอาแล้วไงครับทีมแดงเราถือว่าแผงฤทธิ์แล้วครับนำมาห้าแต้มแล้วครับแล้วฟูจิมะยังไงโอ้ชูตเลยครับแล้วก็ลงด้วยครับโดนรบกวนนิดนึงแต่ก็ยังลงครับ แล้วตอนนี้บอลอยู่ที่มิซึอิส่งมาเซนโดคืนมิซึอิมิซึอิคืนเซนโดเซนโดหูเลลูกนี้ครับเจลลี่ layup ลงไปครับ เซนโดถือว่าพลิกแพลงสถานการณ์ได้ดีครับเมื่อกี้เขาไม่มีใครอยู่ใต้แป้นคอยตบนะครับเขาก็เลยขึ้นไปเลเลยนะครับ แล้วตอนนี้บอลอยู่ที่ฮานากาตะคืนฟูจิมะมา ฟูจิมะยังไงหลอกมาให้ซากุชุดลูกนี้โดนรบกวนแต่ก็ยังลงครับ โอ้โหซากุร่างสองนี้ถือว่าเขาชูตเก่งมากๆเลยนะครับ แล้วบอลอยู่ที่มิซึอิหมุนมาลูกนี้ให้เซนโดเซนโดหลอกมาให้มิซึอิมิซึอิหมุนมาแล้วก็ถอยหลังสอง step ลูกนี้โดนนะโอ้โหซากุระงิตบไปแต่จินเก็บบอลได้ครับ แล้วจินหาช่องอยู่แล้วให้เซนโด ulti ลูกนี้ยังไงครับอือโดน โอ้ฟูจิมะตบแต่ยังไงครับจินลูกนี้ชูสามแต้มลงไปครับโอ้โห เมื่อกี้อาจจะมองไม่ทันนะครับก็คือเซนโดเปิด ulti แล้วฟูจิมะเนี่ยตบแล้วมิซึอิเก็บบอลได้แล้วส่งให้จินชูนะครับโอ้โหแต่จังหวะนี้ยังไงครับ ฟูจิมะสามแต้มลูกนี้ลงไปครับโอ้โหแต้มตามมาแล้วครับเหลือสามแต้มเลยครับ ช่องว่างเหลือแค่แต้มเหลือเหลือแค่สามแต้มจังหวะเดียวนะครับแล้วโอ้โหยังไงครับขึ้นเลลูกนี้เลยครับมิซี่ โอ้มิซี่ขึ้นเลลูกนี้ถือว่าทำได้ดีครับ แล้วฟูจิมะเปิด ulti มาแล้วส่งให้ฮานากาตะ ulti เหมือนกันครับโอ้โหฮานากาตะ ulti ร่างสองนี่คือ dunk ครับ คือร่างแรกนี่จะเป็นการชูนะครับแต่ว่าร่างสองของฮานากาตะเนี่ยจะเป็นการ dunk แทนนะครับเดี๋ยวยังไงเซนโดหลอกมาให้จินจินให้มิซึอิเปิด ulti รอบที่สองแล้วถอยหลังชูลูกนี้โล่งๆเหลือไม่เหลือครับไม่เหลือไม่เหลือจะลงเลยครับแล้วบอลอยู่ที่เอ่อซากุระงิครับซากุระงิคืนฟูจิมะฟูจิมะโยกมาแล้วสามแต้มลูกนี้โดนรบกวนลงหรือเปล่าไม่ลงครับแล้วโอ้ยเหมือนฮานากาตะจะ tap in ลูกนี้เมื่อกี้ลงไปนะครับ โอ้หน้าด้านชุดเราโดนตบไปแล้วครับยังไงครับจะได้หรือเปล่าครับสำหรับหน้าด้านชุดเรา นี่ครับมาแล้วครับมิซี่คืนเซนโดเซนโดหลอกมาให้มิซี่ มิซี่โยกมาแล้วโต้ถอยหลังสอง step แต่โดนกำแพงครับ <laughs> เลยไม่เลยแต่เจ็บเดียวนะ แล้วฮานากาตะ rebound ได้ด้วยครับแล้วบอลอยู่ที่ฟูจิมะ ฟูจิมะหลอกมาให้ซากุรุชูลูกนี้โดนรบกวนลงหรือเปล่าไม่ลงครับแล้วฮานากาตะ tap in ไม่ลงเหมือนกันครับฮานากาตะ tap in รอบที่สองแล้วก็ลงลงไปครับ โอ้ฮานากาตะนี่ tap in สองรอบถึงจะลงครับและตอนนี้แต้มกลับมานำแล้วครับฝั่ง เอ็ม จี เรามานำหนึ่งแต้มนะครับแล้วเซนโดยังไงครับมาที่จินจินมาที่โอ้เซนโดเหมือนเดิมครับเซนโดคืนมิจิมิจิถอยหลังสอง step ลูกนี้โอ้โหลงด้วยครับ เอาแล้วไงครับเมื่อกี้สองแต้มนะครับถ้าเกิดฟูจิมะได้สองแต้มนี้ถือว่าจะชนะไปเลยนะครับเอ้ยถ้าเกิดได้สามแต้มนะครับแล้วบอลอยู่ที่ซากุชูลูกนี้ลงไปครับเอาละครับตอนนี้แต้มเท่ายี่สิบสามต่อยี่สิบสามครับเหลือห้าวิสุดท้ายใครจะได้แต้มนี้ไปครับ บอลอยู่ที่เซนโดและโอ้โหเลลูกนี้ ยังไงครับ โอ้โหเกมพลิกเฉยเลยครับ โอ้จบเกมไปครับเมื่อกี้เซนโดฮานากาตะตบไม่โดนครับเดี๋ยวเราไปดูสกอร์นิดหนึ่งแล้วกันครับ โอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับจังหวะเมื่อกี้ครับ เอาซะผมแบบงงเลยนะครับเออทีมไม่มี power forward กับเซนเตอร์เนี่ยจะชนะได้ในการแข่งขันนะครับย้ำว่าเป็นการแข่งขันนะ โอ้เดี๋ยวเรามาดูสกอร์นิดนึงครับฝั่งแดงชนะฝั่งน้ำเงินไปด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามนะครับ จินเราทำไปเก้าแต้มหนึ่ง assist สองเก็บบอลนะครับมิซี่ทำไปแปดแต้มหนึ่งบล็อกห้า assist หนึ่งเก็บบอลนะครับเซนโดทำไปแปดแต้มหนึ่ง rebound หนึ่งบล็อกสี่ assist นะครับโอ้โหเซนโดเรายัง rebound แล้วก็ยังบล็อกได้นะครับโอ้โหถือว่าแบบ เล่นได้ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งน้ำเงินกันนิดนึงครับ ฟูจิมะเนี่ยทำไปเจ็ดแต้มนะครับหนึ่งบล็อกหนึ่ง steal สาม assist หนึ่งเก็บบอลนะครับเซนโดเอ้ยซากุระงิ เราทำไปหกแต้มนะครับสาม rebound หนึ่งบล็อกสอง assist หนึ่งเก็บบอลนะครับแล้วฮานากาตะทำไปสิบแต้มเจ็ด rebound นะครับหนึ่ง assist นะครับคือแบบว่าฮานากาตะเนี่ยถือว่าเล่นได้ดีครับจังหวะ play เมื่อกี้แต่ว่า แพ้ด้วย จะบอกว่าแพ้ด้วยอะไรต่างๆมันก็แบบหลายเหตุผลนะครับที่ทำให้แพ้นะครับ และหนึ่งเหตุผลเลยจังหวะสุดท้ายที่พี่แกเนี่ยทำสองแต้มโดยซากุระงิเนี่ยคือทำแล้วมันฝืนไปครับโดยแล้ว จังหวะนั้นเหมือนจะเป็นแบบมันทำให้เล่นยากนะครับแต่อย่างน้อยไอ ฮานากาตะแล้วเนี่ยก็ tap in ลงไปครับหรือถ้าว่าถ้าเกิดจังหวะนั้นเนี่ย เออซากุระงิใจเย็นนิดนึงแบบมันเหลือประมาณเก้าวิใช่ไหมท่านผู้ชมถ้าเกิดซากุระงิเนี่ย ส่งให้กับตัวอื่นที่แบบโล่งแล้วก็ยื้อเวลาได้อีกนิดนึงเนี่ยอาจจะทำให้เซนโดเล่นไม่ได้ใน play สุดท้ายแล้วก็อาจจะจบเสมอแล้วก็ไปต่อเวลานะครับแต่ว่าเขาตัดสินใจเร็วเกินไปแต่ว่าฮานากาตะก็ tap in ลงไปครับแต่เอ่อมันก็เหลือเวลาพอที่จะให้เซนโดเนี่ยเข้าไปเอ่อ jump แกลลี่ layup หรือว่า layup ลงไปนะครับถือว่าแบบว่า เล่นกันสนุกนะครับคือแบบว่า play นี้คือทุกตัวสามารถทำแต้มได้หมดเลยนะครับแล้วก็ทุกตัวเนี่ยคือค่อนข้างจะเล่นได้ดีมากเลยนะครับผมผมไม่มองว่าใครเนี่ยเล่นไม่ดีนะครับมันเล่นดีทุกคนนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่จังหวะและก็เทคนิคต่างๆที่ทำให้เกม ชี้ว่าใครจะแพ้หรือว่าใครจะชนะนะครับโอเคก็รู้สึกยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับถ้าเกิดผิดพลาดไปการใดพูดติดติดขัดๆก็ เอ่อขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าเกิดผมพูดผิดตรงไหนก็คอมเมนต์กันบอกได้ครับว่าพูดผิดตรงไหนแล้วก็เวลาอะไรนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับบาย